สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาลองกันนะครับว่า มีวิธีการใดบ้างที่จะทำให้หนังสือคณิตศาสตร์ ตั้งอยู่ด้านนอกโต๊ะแบบนี้โดยไม่หล่นนะครับ ขั้นแรก ให้นำหนังสือคณิตศาสตร์ วางเรียงกันแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ หนังสือเล่มอื่นก็อาจจะได้นะครับ แต่ว่าที่ผมลองเนี่ยเล่มอื่นหล่น ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ แต่หนังสือคณิตศาสตร์เนี่ยไม่หล่นนะครับ ถ้าเรามีหนังสือคณิตศาสตร์หลายเล่ม มีจำนวนมากกว่านี้ ก็อาจจะตั้งสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆยิ่งกว่านี้นะครับ มาลองดูกันนะครับผ่านไปแล้วครับหนึ่งเล่ม สองเล่มครับ สามเล่มครับ สี่เล่มครับ อ่ะ เราก็ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าหนังสือเราหมดแค่นี้ แล้วทีนี้เราจะมาลองดูภาพด้านบนนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่คือภาพด้านบนนะครับ จะเห็นว่าหนังสือคณิตศาสตร์ไม่หล่นลงมานะครับ นี่ครับ นี่คือด้านล่างนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ